สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ที่บ้านทุ่งนาเมืองนะครับมีการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ ที่บ้านทุ่งนาเมืองนี้จะ ดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือจะว่าเราจะมี พระนะฮะ อยู่3วัดนะครับ มีวัดพระฝรั่งนะครับ สายทางป่าพงนะครับ สายหลวงพ่อชานะครับ แล้วก็ วัดธรรมอมรนะครับ เป็นพระป่านะครับ แล้วก็วัดบ้านนะครับผม แล้วก็ วันนี้พระท่านจะออกมารวมตัวกันนะครับ เพื่อที่จะตักบาตรเทโวโรหณะนะครับ เป็นวันออกพรรษา นะครับ ทีนี้ ก็ ชาวบ้านก็จะมานั่งรวมกันที่ ถนนกลางหมู่บ้านนะครับผมทั้งสองข้างทาง วันนี้จะเป็นวันพิเศษนะครับ แค่วันเดียวนะครับ <coughs> พระท่านก็จะเริ่มใส่มาจากหน้าวัดนะครับผม เรียงมาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวมาพักที่ โฮมสเตย์ของเราก็จะได้ มีโอกาสขึ้นมาใส่บาตรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าก็ ปีนี้ก็มีการใส่แมสเพื่อ ความปลอดภัยนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ ทุกปีจะไม่ได้ใส่แมสนะครับ ก็จะเห็นหน้ากันใครเป็นใคร ปีนี้ก็ จะค่อนข้างไม่รู้ว่าใครเป็นใครนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้พระก็เริ่มเดินมาแล้วครับ เริ่มเดินมาแล้วครับ ครับ ผมก็มาใส่เหมือนกันนะฮะนี่ ลูกติ๊ง ติ๊งโชว์ขึ้นมาหน่อยลูก อันนี้ลูกสาวครับ ลูกสาวก็ใส่เหมือนกัน คนถ่าย ภรรเมียเป็นคนถ่ายให้นะครับผม โอเค ถ่ายแล้วภาพรวมอ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวค่อยภาพไม้ไกลค่อยถ่ายอีกทีนึง นี่พ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ของหมู่บ้านเรานะครับ ผมจะเป็นผู้เดินก่อนขบวนของพระนะครับ เดินก่อนพระนะครับ พ่อใหญ่ก็ จะพา พระพุทธรูปนะครับ เดินก่อนนะครับ เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าท่านเสด็จลงจาก สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ผมตามตำนานนะครับ หลังจากขึ้นไปโปรด พระมารดาบนนั้นนะครับ ตอนนั้นชาวบ้านก็ มาเตรียมต้อนรับใส่บาตรพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธรูปนั้นก็เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้านะครับ ที่เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ ทีนี้เราพระสงฆ์ก็เดินตามหลังนะครับผม นี่พระสงฆ์ก็เริ่มมาแล้วครับ เราก็จำแลงนะครับ สมัยพุทธกาลให้เป็นปัจจุบันนะครับผม เตรียมใส่บาตรนะครับ ตอนนี้ก็พระสงฆ์ก็เดินตามมาแล้วนะครับ อาจจะไม่เท่า สมัยพุทธกาลนะครับแต่ว่าความรู้สึกนั้น ไม่แตกต่างกันเลยนะครับอยู่ที่ตัวเรานะครับ ถ้าเรามีจิตศรัทธามีความเลื่อมใส มีจิตที่เป็นบุญเป็นกุศลนะครับ เราก็ได้บุญ ไม่ต่างกับสมัยพุทธกาลนะครับ นี่ครับผม ถ้าลูกค้ามาพักก็จะได้ใส่บาตรอย่างนี้นะครับช่วงออกพรรษานะครับผม ออกพรรษาวันแรกนะครับผม วันแรกของการออกพรรษานะครับ เราก็ต้องใส่หม้อนะครับผม อันนี้จะเป็นพระฝรั่งนะครับสายหลวงพ่อชานะครับผม ท่านจะ มีความน่าเลื่อมใสมากนะครับปฏิบัติเคร่งครัดนะครับ ในพระวินัยมากเลยนะครับ ลูกหลานเราก็ถือของช่วยพระนะครับผม ครับ ตอนนี้พระท่านก็ผ่านไปแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับขบวนก็ยาวมากนะครับผม เรียบร้อยนะครับ ตะวันก็กำลังขึ้นพอดีครับผม โอเคนะครับตอนเช้าๆนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวครับผมแบบนี้นะครับ โอกาส แบบนี้นะครับมีแค่ปีละ1ครั้งเท่านั้นนะครับ ถ้าอยากสัมผัสก็ มาพักที่ฟ้าใสโฮมสเตย์ของเราได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับผมด้วยภาพประทับใจแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ